สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ติดตาม Channel RookaChatGPT นะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิว เจ้า miyoo A30 นะครับ หลังจากที่เรามี miyoo มินิ และ mini Plus นะครับ ตัวนี้ก็คือ A30 นะครับ A30 ฝรั่งรีวิวไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ อ้างว่าปุ่มแข็งไปบ้างอะไรไปบ้าง แต่สำหรับผมนี่ <coughs> ฮอตเลยตัวนี้นะครับ มีหลายสีด้วยนะ มีสีดำ มีสีทอง แล้วก็มีสีขาว แล้วมีสีเทา มีสีสีนะครับ ทำไมผมถึงว่าตัวนี้นี่ดีกว่า 2 รุ่นแรกนะครับ ลำดับที่ 1 เลย CPU นะครับ CPU ใหญ่กว่านะครับ แบตเตอรี่ก็จะอยู่ที่ 2,600 มิลลิแอมนะครับ ถอดไม่ได้ ถอดฝาหลังไม่ได้เหมือน 2 ตัวแรกนะครับ เขาว่า OS มันค่อนข้างจะไม่ค่อยสมบูรณ์ นะครับ Operating System เหมือนกับว่าไม่สมบูรณ์ทำไมกดเปิดยากจังแบต เฮ้ย อย่าบอกนะว่าแบตหมดนะครับ แล้วก็กดสตาร์ทช้ามาก <coughs> Boot up นะครับ แต่ CPU นะครับจะเป็น 1.3 Quad Core นะครับ ในขณะที่ตัวนี้จะเป็นแค่ 1.2 1.2 นะครับ มี Wi-Fi เหมือนกับตัว Mini Plus มีปุ่ม Analog นะครับ ซึ่งสามารถทำให้เล่นเกม พวก Nintendo 64 นะครับ อาจจะเล่นไม่ได้ทุกเกมนะครับ เพราะ CPU น่าจะแรงไม่พอนะครับ มีคนรีวิวเลยว่าเล่นเกมไหนได้บ้างนะครับ แต่ Mario 64 เล่นได้ แน่ๆนะครับ มี Dreamcast ด้วย นี่ครับ Nintendo 64 นะครับ ถือว่า happy มากนะครับ เพราะว่ามัน กระทัดรัดมาก นี่เกมอะไรบ้าง Bomber Hot America Nintendo เอ้ย Mario มีแน่ๆนะครับMario 64 Ridge Racer ก็ลองเล่นมาแล้วก็โอเคนะครับ แล้วก็มี Mario Kart นะครับเดี๋ยวลองกดเข้าไปดู เจ้า Mario 64 ถูกเกมมาเนี่ย นะครับ ไม่ใช่นี่หว่า อันนี้ไม่ใช่ Mario แน่ๆเดี๋ยวก่อน อันนี้น่าจะเป็น Mario Kart นะครับ เสียงลำโพงดีมากแผ่นเหล็กสีทองทำให้หน้าตาดูคล้าย Famicom รุ่นแรกนะครับ ถอยเกมนะมีสะดุดเสียงนิดหน่อยแต่เกมพอเล่นได้นะครับ frame rate โอเค เดี๋ยวเข้าไปดูตัว มาริโอดีกว่านะครับ ในกดมี home button อยู่ข้างบนนะครับ ปุ่ม home ปุ่ม home ก็จะเข้าไป save ได้นะครับ Super Mario โอเค Super Mario นี่โอเคเลยเมื่อคืนเล่นไป 3 ด่านนะครับ ลูกสาว 6 ขวบก็เล่นเป็นด้วยนะ มันเป็นปุ่มอนาล็อก ปกติแกจะเล่นพวก เกม 2 มิติไม่เป็นเลย เพราะว่ามันเป็นแพลตฟอร์มซ้ายขวาเท่านั้นใช่ไหม อันนี้มันจะไปนั่นเนี่ยเรา save ไว้หน่อยเรามี save นะครับ save ได้เดี๋ยวไปดูโหลดเกมที่ save นะครับ save ไว้แล้ว ครับ ถือว่า ไม่มีกระตุกเลยนะครับ ไม่มีกระตุกเลยทีเดียว โอเค ประมาณนั้นนะครับ เจ้า A ไปดู Dreamcast สักเกมไหมดู Dreamcast สักเกมอ่ะ ปึ๊บ Dreamcast นี่ถือกล้องไปด้วย ถ่ายมือเดียวนะครับ เพราะว่าตัวขาตั้งยังไม่ได้ย้ายมาสตูใหม่ โอเค B ถอยหลัง PSP ก็มีนะครับ PS1 นี่เพียบเลย มี Emulator เยอะขึ้นกว่าเดิมนะครับ ระบบ นี่อันนี้ดูอันนี้ดีกว่า Shoot them up พวกเกมยิงนะครับ สมมุติว่าเล่นเกม Mazinger Z นะครับ จะจับงงๆหน่อยๆ แต่ว่าเขาจะปรับโหมดให้ไปเล่นด้าน ขวางแนวขวางนะครับ L M N O P นะ เคยมีตัวของ Anbernic นะครับ เล่นได้แบบนี้ นั้นจอ 3.5 นิ้วนี่จอเล็กนี่ พอมาปุ๊บ มันเล่นด้านนี้เลย นะครับ ปุ่มยิงก็ใช้ AB ธรรมดา แต่ว่าปุ่ม Control มาใช้ตัวนี้ นะครับ Self Check Banpresto ทำไมเสียงเงียบจัง เฮ้ย ไม่มีเสียงหรอ อ๋อ เพราะฉะนั้นเกมนี้พอมันอยู่แนวนี้เนี่ย พอมันอยู่แนวนี้ภาพมันจะสวยนะครับ แกนไลเซอร์คัมมิงกาแซดนะครับ นะครับ ใช้ซ้ายขวาตรงนี้ นะครับ แล้วก็ยิงจากปุ่มข้างล่าง นะครับยิงตรงนี้ สุดยอดนะครับก็ประมาณนี้ละกันรีวิวสั้นๆนะครับ ปิด exit game นะครับ save ได้ นะครับ CPU แรงกว่า 2 ตัวแรกนะครับ ขนาดอาจจะยาวกว่าหน่อย แต่มันแคบกว่าน้ำหนักเบากว่าเยอะนะครับ ความยาวเกือบจะเท่าตัวนี้ อ๋อ ยาวกว่าด้วยซ้ำนะครับ แต่มีความรู้สึกว่าเข้ากระเป๋าดีกว่านะครับ ความหนา น่าจะ บางกว่านะครับ แต่ว่ามันขนาดมันทั้งแถบยังไง บางกว่าแน่ๆนะครับ อันนี้มัน ส่งแล้วก็ปุ่มก็จะกดง่ายกว่า ผมมีความรู้สึกว่าจริงๆผมชอบ <coughs> handheld แบบเกมบอยนะ แต่พอมันเครื่องมันเล็กๆอย่างนี้เนี่ย แล้วข้อดีตัวนี้กว่าของ Anbernic นะครับ ปุ่มใหญ่กว่า control ใหญ่กว่านะครับ มีตัวนี้เพิ่มมาตัวเดียว สามารถเล่น N64 ได้ อย่าง ครบเครื่องครบครันนะครับ มี emulator เยอะกว่า มี CPU ดีกว่านะครับ แล้วก็เซตปุ่มต่างๆมาให้แล้ว out of the box ตอนนี้รู้สึกว่าจะมี Onion ออกมาแล้วนะครับ แต่ก็คิดว่า ขี้เกียจไปโหลดมันนะ เอาตัวนี้นี่ซื้อเอาแค่ 46 กิกเองนะ เกมเยอะแยะมากมายนะครับ เกมเยอะแยะมากมาย โอเค งั้นคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อน ครับ สวัสดีครับ